มื้อนี้ก็มานั่งเป็นคุณนาย อยู่ในรถนะจ๊ะ <laughs> มีแฟนคลับตัวจ้ะ แต่ว่าแฟนพี่น้อยเพิ่นบ่มักออกกล้องเด้อพี่น้อยก็เลยบ่ค่อยถ่ายเลาก่อนจะก็ได้แอบถ่ายก็ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าขนาด ตั้งใจถ่ายนี่เราบ่เราบ่เอา เราบ่อยากเข้ากล้องเราบ่อยากเอาความหล่อเรามาโชว์ปานใดดอก ถ่ายให้เบิ่งดอกไม้บ้านปู่พี่น้อย ดอกงามๆ
Nou, dan zullen we even een hapje eten. Nou, zo. Dus.
Hoi. Jij ook.
Laat ook weten dat je aan iemand denkt.
กลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อยถ่ายบรรยากาศเอ่อทางภาคเหนือให้เบิ่งนะจ้ะ ว่าจะภาคเหนือภาคใต้กับบรรยากาศกับพ่อปนกันแล้วเนาะ ประเทศนั้นเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่ แปนเอิดเลิดนะจ๊ะประเทศที่บ่มีภูเขาอะ มีถึงแต่น้ำประเทศต่ำก็น้ำ คันน้ำท่วมนี่ก็คือไปหมดนะจ๊ะ มื้อนี้อากาศบ่ค่อยดี มื้อนี้พี่น้อยก็บ่ได้ไปหาเก็บผักเก็บหยังแล้วจ้ะ ได้แต่มานั่งเบิ่งผักนั่งถ่ายผักในรถนี่เลยจ้ะลงไปเก็บบ่ได้ดอกว่าจะลงไปเก็บสะเดาอัน ก็ฝนตกจ้ะทั้งลมทั้งอันฝนทั้งลมเนาะ อันมาจอดรถอยู่นั่นตรงปั๊มน้ำมันใกล้ๆอันป่าผักสะเดาคักซะเนาะ พุ่นนะ ต่ำๆก็มีอยู่จ้ะ ยืนเก็บได้ยอดกำลังงามๆอยู่แต่พี่นี้พี่น้อยบ่เอาดอก พุ่นน่ะจ้ะมีตั้งแต่สะเดาเด้พี่น้อยบ่ลงไปถ่ายใกล้ๆดอกเพราะว่าฝนมันตกจ้ะ ทั้งฝนทั้งลมเด้มื้อนี้ ถามว่ามันแซ่บบ่บัดติสะเดานี่ติมันก็แซ่บจ้ะ ขมๆปะแล่มปะแล่มเลยจ้ะ พี่น้อยมาฮอดบ้านแล้ว หิวข้าวปะทันนี้ประมาณปิกปังปูกินแต่ขนมปังบ่อยู่ท้องพี่น้อย พี่น้อยจะเฮ็ดอัน น้ำยาขนมเส้นกิน จ้ะเนาะ แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นพี่น้อยบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเด้อ แต่พี่น้อยสิกินให้เบิ่งแต่ว่าสิกินให้เบิ่ง คลิปไหนพี่น้อยจะลงกิน ตอนกินให้เบิ่งกันแล้วกันเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้พี่น้อยเฮ็ดอันกับข้าวก่อนเด้อเข้ามา จักโมงแล้ว ห้าโมงครึ่งตอนนี้ห้าโมงเย็น หิวข้าวเดี๋ยวลูกก็จะหิวข้าวค่ะ เดี๋ยวอันค่อยพอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอบพระคุณทุกคนทุกคนนะจ๊ะเด้อที่เข้ามาติดตามพี่น้อยเนาะจ้ะเนาะฮักกันแพงกันเบิ่งกันจังซี่ตลอดไปเด้อจ้ะเด้อพี่น้อยก็จะขอไปติดตามทุกคนทุกคนเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะที่มาสนับสนุนกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะเด้อ